ครับสวัสดีครับวันนี้ผมรงค์ หนองบัวนะครับมาทำวิดีโอนะ แกะกาวกาช้างนะครับที่ว่าติดอ่ามีดหลวงพ่อเดิมนะ เป็นวิทยา เป็นวิทยาทานไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอ่าเพื่อนๆนะครับ วันนี้ตั้งใจทำละ ทำให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นวิทยาทานนะแกะกาวกาช้างแกะไม่ยากนะเพื่อนแต่ต้องใช้ความระวังหน่อย ใช้คัตเตอร์นะครับวางแนบนะครับแนบกับ แนบกับอ่าลำตัวงานะ อ่าอย่าพอระวังอย่าให้บาดนะครับแล้วก็ค่อยลูดเข้าไปนะเพื่อนๆเห็นไหม มันจะขึ้นมาได้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ค่อยนะเพื่อน ฮะ มันจะทำได้มันจะค่อยๆขึ้นนะ อย่าไปกดน้ำหนักมากนะเพื่อนเดี๋ยวขยายให้ดูเยอะนะ เนี่ยอย่าไปกดน้ำหนักมาก พยายามนะครับเอาใบมีดอะวางแทบ ใบมีดคัตเตอร์คมๆนะครับ วางทาบนะครับแล้วค่อยลูดเข้ามาหาตัวนะครับนะฮะเพื่อนไหม มันจะหลุดได้ทันทีเลยแต่เราอย่าไปกดน้ำหนักนะเพื่อน ถ้ากดน้ำถ้ากดน้ำหนักเนี่ยเห็นไหมหลุดเลยไหม ถ้ากดน้ำหนักเนี่ย ใบมีดมันจะกินเนื้องานะเพื่อน ซึ่งถ้ากินเนื้องาเมื่อไหร่ละงานเข้าเลย นะ เห็นไหม นะ เนี่ย นี่นะ หลุดเป็นชิ้นๆเลย อันนี้นะครับเป็นวิทยายาทานความรู้อย่างหนึ่งครับที่ว่ารักษา รักษาของนะครับ ที่ว่าแกะที่ว่าบางเล่มอ่ะใบแอร์พวกแหมมีดหลวงพ่อเดิมมันหลวมเนาะมันอายุการใช้งานมันนานเนาะ อ่า เขาบางคนหลายๆท่านก็ทากาวนะครับคือรู้เท่าไม่ถึงการนั้นเพื่อนนะแต่เราวิธีการเอากาวออกเนี่ย มันไม่มัน ถ้าถามว่าถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยมันคือเรื่องยากเลย แต่ครั้นี้ผมวันนี้ผมตั้งใจนะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูเห็นไหม นะ เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้นะครับ ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่รักษา อาบำรักษามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับที่เป็นของแท้นะ นะ ค่อยๆวางทาบแล้วก็ค่อย ลูดเข้าหาตัวนะครับพยายามอย่าให้กินเนื้องานะเพื่อนนะนะออกง่ายมากถ้าคนแกะไม่เป็นจ้างก็แกะไม่ได้นะครับ วันนี้มาทำเพื่อมาทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเพื่อเป็นบุญกุศลเนาะเป็นวิธีทานความรู้เพื่อเป็นกุศล อ่าถวายแก่องค์หลวงพ่อเดิมผู้เป็นครูบาอาจารย์แล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยความรู้เกร็ดความรู้พวกนี้เนี่ย มันต้องคนรู้จริงๆนะถึงจะทำได้ไหม เห็นไหม เนี่ย นี่ บางคนใช้ไม้แหลมจิ้มนะครับโอ้ไม่ใช่นะ ผมก็ไม่อยากจะไปขัดคอนะ ที่จริงอ่ะใช้ไม้แหลมจิ้มมันทำให้ผิวงาเสียด้วย บางคนใช้เข็มจิ้มไม่ได้นะ ถ้าทันถ้าทำที่ถูกวิธีเนี่ย คือการใช้คัตเตอร์คมๆเนี่ยแล้วก็ค่อยรูดเข้าหาเขาหาชิ้นไอ้รูดรูดเข้าหาชิ้นเนี่ยเห็นไหม ชิ้นกาวเนี่ยมันจะหลุดทันทีเลยเห็นไหมไม่ไม่มีการชำรุดไม่มีการเสียหายไหม เนี่ยผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้นะเพื่อนๆนะ อ่า แบ่งปันความรู้กันนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่าเพื่อเป็นบุญกุศลติดตามตัว อ่า
ชวนน้องกันไปกิน
เรานะครับนะครับ ความรู้อะถ้าเรา ให้เนี่ยโดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย มันจะเป็นบุญกุศลมากเพื่อนๆแล้วอย่าลืมนะครับเวลาทำอะไรที่เป็นความดีเนี่ยอย่าลืมถวายให้แก่องค์หลวงพ่อเดิมผู้เป็นครูบาอาจารย์เราด้วยนะครับเพราะมีทุกวันนี้ก็เพราะว่าองค์หลวงพ่อเดิมและองค์ครูบาอาจารย์ของเราทั้งหลายนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เยี่ยมเลยเห็นไหมเพื่อนเยี่ยมไหมล่ะ ถ้าเยี่ยมนะครับถ้าเยี่ยม อ่า เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับสักไม่ต้องเยอะนะครับแค่เป็นกำลังใจสักพันไลค์ก็พอ <laughs> ว้า เนี่ยเพื่อนเห็นไหมแต่เราต้องค่อยๆนะอย่าให้มันกินเนื้องานนะเพื่อนนะเห็นไหม นี่เอี่ยมเลยแค่นี้ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหม เอี่ยมเลยตอนแรกกาวเลอะเทอะหมดเลยนะฮะ ตอนแรกที่ผมไม่เอาออกเนี่ยเพราะผมอ่าไม่อยากจะไปทำนะแต่ครั้นี้ มานั่งคิดไปคิดมาเออทำให้เพื่อนๆดูดีกว่า จะได้ดูจะได้มีความได้มีประโยชน์มาก มากนะครับ อ่าจะได้มีประโยชน์มาก อ่าให้มันความรู้เนี่ยเผยแพร่ต่อไปนะเพื่อน ได้ความรู้อะไรใหม่ๆมาก็ ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆนะ และอย่างหนึ่งความรู้ตัวนี้เนี่ย อ่าได้เครดิตมาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับอ่าเขาเป็นคนคิดนะวิธีการแกะเนี่ย อ่า ได้พี่คนนั้นได้พี่คนนึงเป็นคนแนะนำมาด้วยผมก็เลยได้ความรู้ใหม่ๆก็เลยมา อ่ามาเผยแผ่เพื่อนๆนะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ค่อยๆแกะนะ เออนี่ อ่ะเดี๋ยว แกะแค่นี้ก่อนเดี๋ยววีโอจะยาวนะเพื่อนๆนะเดี๋ยว จะทำเดี๋ยวมันจะลง ใน Facebook ไม่ได้นะเห็นไหมตอนแรกเห็นไหมคราบกาวไหมเอาออกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะแต่อันนี้วิดีโอแค่ยุติแค่นี้ก่อน